สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า สำหรับเกษตรมือใหม่ที่กำลังจะเลือกพันไม้ กำลังจะเลือกต้นไม้มาปลูกในสวนเนี่ยอย่างแรกเลยที่เพื่อนๆที่ต้องรู้ นั่นก็คือเรื่องระยะเวลาในการติดดอกออกผลของต้นไม้ที่เรามาปลูก ต้นไม้ที่เราปลูกลงดินเนี่ย มันใช้เวลากี่วัน มันใช้เวลากี่เดือน มันใช้เวลากี่ปีมันถึงจะให้ผลผลิต ทำไมเราต้องรู้เพราะว่าเราจะได้วางแผนรายได้ของเราได้ในอนาคตข้างหน้า อย่างที่สอง ต้นไม้ที่เราปลูก มันมีช่วงออกดอกติดผลเก็บผลผลิต ในช่วงเวลาไหนหน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าฝนหรือให้ผลผลิตทั้งปี นี่คือเรื่องที่ต้องรู้ เพราะว่า ถ้าเราทำเกษตรแบบ ไม่รู้เลย หรือทำเกษตรแบบ คนทำเกษตรรุ่นเก่าๆที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยเขาจะมีรายได้แค่ครั้งเดียวต่อปี ถ้าเขาปลูกข้าว พอหน้าหนาวได้เวลาเกี่ยวข้าวเขาก็จะมีรายได้แค่หนึ่งครั้ง กว่าจะมีรายได้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอปีหน้า นั่นคือในหนึ่งปีเขามีรายได้แค่ครั้งเดียว คนปลูกอ้อย จะมีช่วงเวลาการตัดอ้อยตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนเมษา ขายอ้อยแล้วก็ได้เงินครั้งเดียวต่อปี แต่ถ้าทำเกษตรผสมผสานเนี่ย เราต้องวางแผนให้มันมีรายได้ต่อเนื่องทั้งปีอาจจะเป็นทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนต่อเนื่อง ต้นไม้ชนิดแต่ละชนิดเนี่ย มันมีช่วงเวลาในการให้ผลผลิตของมัน ฝรั่ง ให้ผลผลิตต่อเนื่องทั้งปี แต่ถ้าเป็นมะขามเทศ ช่วงหน้าร้อนเท่านั้น คือช่วงตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนเมษา สะเดา ก็มีช่วงเวลาออกดอก ช่วงเวลาที่เก็บผลผลิต ในช่วงเดือนตุลาจนถึงเดือนกุมภา นั่นคือช่วงเวลาของการออกดอกติดผลการที่จะทำให้เรามีรายได้เพราะฉะนั้นเราจะวางแผนยังไงให้มันต่อเนื่องมีรายได้ตลอดทั้งปีเพื่อที่เราจะได้ไม่ขัดสนในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของเราแต่ละวันทำเกษตรแล้วมีรายได้เหมือนมนุษย์เงินเดือนอาจจะมากกว่ามนุษย์เงินเดือนคือ มนุษย์เงินเดือนเขามีรายได้ครั้งเดียวต่อเดือนแต่เราอาจจะมีรายได้ทุกวันอาจจะไม่ไม่มาก แต่มีรายได้ได้ใช้จ่ายได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตลอดเวลา แทบทุกวันนี่คือเรื่องที่ต้องวางแผนเอาไว้สำหรับคนทำเกษตรเพราะว่า เราไม่มีเงินเดือนไงเราไม่มีอะไรที่แน่นอนเป็นเงินเดือนเราเพราะฉะนั้นผลผลิตที่เราได้เนี่ย มันต้องได้ต่อเนื่อง วันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง ผมวางแผนเอาไว้ตั้งแต่เริ่มปลูกว่าผมจะต้องมีรายได้ต่อเนื่องทั้งปีอย่างแรกเลยผมปลูกไผ่ ไผ่สำหรับการขายหน่อคือไผ่เลี้ยงหวานกับไผ่กินทรง ปฏิทินของไผ่เนี่ย มันจะมีรายได้แปดเดือน จากสิบสองเดือน คือเราสามารถตัดหน่อขายได้ถึงแปดเดือน อย่างแรกเลยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกรา ถ้าเราให้น้ำไผ่ในช่วงหน้าแล้งคือหน้าแล้งตั้งแต่เดือนมกราตั้งแต่ธันวามาเลยจนถึงเดือนเมษาเนี่ยมันไม่มีฝนไผ่จะไม่ออกดอก ถ้าเราให้น้ำมันก็จะออกหน่อให้เราเอามากินให้เราเอามาขายได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้หน่อไผ่ในฤดูแล้ง มีหน่อไม้เอาไว้กินมีหน่อไม้เอาไว้ขายต้องให้น้ำถึงจะมีหน่อเพราะฉะนั้น พอเข้าหน้าฝน มันมีฝนตกมาเนี่ยหน่อไม้ยิ่งออกเยอะขึ้น นะครับ จะหมดฤดูกาลของการตัดหน่อขายเนี่ยการมีรายได้จากหน่อไม้เนี่ยก็คือเดือนตุลานะครับ เดือนตุลาเนี่ยเริ่มหมดแล้วหน่อเริ่มหมดหน่อเริ่มลดลงเพราะว่าฝนก็เริ่มหายไปแล้วมันจะไม่ค่อยมีหน่อและอีกอย่างหนึ่งการปลูกไผ่เนี่ย มันต้องพักกอ พักกอในการดูแลรักษาแต่งกออะไรเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนจนถึงเดือนธันวานะครับตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาเพราะนั้นเราจะเว้นไม่เก็บไผ่เนี่ย เป็นช่วงดูแลรักษาอยู่สี่เดือนเราจะมีช่วงเวลาเก็บเกี่ยวทำรายได้จากไผ่เนี่ยประมาณแปดเดือน พอหมดไผ่ เดือนตุลา เราจะมีรายได้จากสะเดา สะเดาจะเริ่มออกดอกในช่วงกลางเดือนตุลา ไปจนถึงเดือนกุมภาเห็นไหมครับผมรายได้มันจะต่อเนื่องแล้วหมดไผ่ ได้สะเดาเอาไปขาย มีรายได้จากการขายดอกสะเดา นี่คือผลผลิตที่มันออกมาต่อเนื่องกัน อย่างที่สาม มะขามเทศมะขามเทศที่ผมปลูกเอาไว้เนี่ยมะขามเทศมันจะให้ผลผลิตช่วงฤดูแล้ง คือช่วงตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนมกราเพราะฉะนั้นพอหมดจากสะเดา เรามีมะขามเทศต่อเนื่องไปอีก รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกยกันอยู่ มันจะเกยกันระหว่างเดือนชนเดือนเนี่ยมันจะเกยกัน เพราะฉะนั้นรายได้สามอย่างเนี่ยมันเป็นรายได้ตลอดทั้งปีแล้วเรามีรายได้ตลอดทั้งปีแล้ว เพื่อความมั่นใจเนี่ยเราก็ต้องหาพืชที่มัน มีรายได้ ทุกวัน มีรายได้ทุกสัปดาห์หรือมีรายได้ต่อเนื่องทั้งเดือนเราก็เลือกต้นไม้ที่มันมีให้ผลผลิตทั้งปีต้นไม้ที่มันให้ผลผลิตทั้งปีมีอะไรไม้ผลนี่ก็จะมีอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือฝรั่งกับน้อยหน่า เอามาปลูกเสริม เพื่อรับประกันว่า มะขามเทศเนี่ยบางปีเนี่ยมันติดฝักไม่ดีถ้า อากาศมันไม่ดีเราอาจจะมีมะขามเทศที่ได้ผลผลิตได้น้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประกันความเสี่ยงกับพืชชนิดอื่นไปด้วย นี่คือการวางแผนว่า รายได้มันจะต่อเนื่องทั้งปีมีรายได้แบบรายวันรายรายเดือนรายสัปดาห์ถ้าปลูกพืชสักสิบชนิดเนี่ย รายได้มันแทบจะเข้ามาทุกวัน มันอยู่ที่ว่าเราขยันเอาไปขายหรือเปล่า แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น เพื่อนๆต้องรู้ด้วยว่า การปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยต้องรู้ช่วงระยะเวลาในการที่จะ มันใช้เวลากี่วันกี่เดือน พืชที่ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย มันก็จะได้ผลผลิตช้าหน่อยกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาสองปีขึ้นไปบางอย่างอาจจะถึงห้าปีในการใช้เมล็ดเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกด้วยกิ่งตอน มันก็จะให้ผลผลิตเร็ว สะเดาเนี่ยถ้าปลูกใช้เมล็ดเนี่ย ใช้เวลาถึงห้าปี แต่ถ้าเราใช้กิ่งตอน ใช้เวลาแค่ปีเดียวได้ผลผลิตแล้วมะขามเทศก็เหมือนกันมะขามเทศเนี่ยถ้าเราปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยกว่าจะใช้เวลาในการติดดอกออกฝักเนี่ยสองปีถึงสามปี แต่ถ้ากิ่งตอนไม่ถึงปี นะครับฝรั่ง น้อยหน่าเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันถ้าปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยใช้เวลา สองถึงสาม ปีถ้าปลูกด้วยกิ่งตอนภายในปีเดียวเพราะฉะนั้นการเลือก ต้นพันธุ์ที่จะมาปลูกเนี่ยเราก็ต้องเลือกวิธีที่ การใช้กิ่งพันธุ์ด้วย ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกด้วยเมล็ดทั้งหมดเลย โอ้โหทีนี้รอไปเลยสามปีสี่ปีกว่าจะได้ผลผลิตในพืชแต่ละชนิดแต่ถ้าเราปลูกด้วยกิ่งตอนในกิ่งตอนราคามันก็จะแพงหน่อย แพงกว่าการปลูกด้วยเมล็ด แต่เราซื้อเวลาได้ มันให้ผลผลิตเราได้เร็วเพราะฉะนั้นมันแพงกว่ากันไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นแพงกว่ากันเป็นหลักสิบบาทเพราะฉะนั้นปลูกด้วยกิ่งตอนดีที่สุดเพราะฉะนั้นการเลือกกิ่งพันธุ์ ต้นพันธุ์ก็ต้องดูด้วยว่าเราจะเลือกต้นพันธุ์ชนิดไหนมาปลูกนะครับไม่ใช่ว่าจะปลูกเมล็ดหมดเลยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันช้านะครับผมกว่าจะได้ผลผลิตกว่าจะมีรายได้เนี่ยถ้าปลูกด้วยกิ่งตอนเนี่ยมันใช้มันใช้เวลาน้อย เราอย่าไปนึกว่าเอ้าปลูกด้วยกิ่งตอนเนี่ย เวลาฟ้าฝนลมพายุมาเนี่ยต้นไม้มันจะล้มไม่ล้มนะครับผมอย่าไปคิดว่าต้นไม้มันจะล้มง่ายๆไม่ล้มง่ายๆ ในส่วนของผมเนี่ยส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบนะครับผมปลูกด้วยกิ่งตอนผมไม่มีปัญหาเรื่องต้นไม้ล้ม นะครับผมเวลาลมพายุมาไม่มีนะครับผมไม่มีอย่าไปกังวลเรื่องนั้นนะครับผมเลยอย่างหนึ่งการปลูกด้วยเพาะเมล็ดเนี่ยอย่างมะขามเทศเนี่ยมันก็มีข้อเสีย เมล็ดที่ปลูก เอ่อมะขามเทศที่ปลูกจากเมล็ดเนี่ยหนามเยอะมาก หนามเยอะมากเหมือนกับมะกรูดมะกรูดถ้าปลูกจากเมล็ดเนี่ยหนามก็เยอะแต่ถ้าเราปลูกจากกิ่งตอนเนี่ย นอกจากได้ผลผลิตเร็วแล้วเนี่ยโตเร็วแล้วเนี่ย เรื่องหนามไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับผมสำหรับไม้ที่มันมีหนามนะครับผมนี่คือเรื่องราวที่เอามาเล่าให้ฟังว่า ไม่ใช่ว่าอยากจะนึกปลูกอะไรก็ปลูกในการทำเกษตร ปลูกต้องวางแผนด้วยนะครับผมเรื่องรายได้ เรื่องช่วงเวลาของการออกผลผลิตการเก็บเกี่ยวผลผลิตทำยังไงให้มันมีรายได้เร็วทำยังไงให้มันมีรายได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปีมันต้องวางแผนคือถ้าเราปลูกพืชชนิดเดียวทั้งแปลงเนี่ย ถ้ามันเกิดปัญหาเรื่องฝนแล้งเรื่องน้ำท่วมผลผลิตไม่ดีในปีนั้นเราจะไม่มีรายได้เลยแต่ถ้าเราปลูกผสมผสานหลายๆอย่างเนี่ยรายได้มันจะหมุนเวียนต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี นะครับเพราะนั้น รายได้มันจะไม่ขัดสนในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต มันมีไม่มีความเสี่ยงในเรื่องราคาของผลผลิตเพราะว่าผลผลิตทางการเกษตร บางปีมันถูกนะครับผมผลไม้บางอย่างในบางปีมันถูก ถ้ามันถูกขึ้นมารายได้เราก็ไม่ รายได้รายได้เราก็ได้น้อยลง มันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งของการปลูกพืชชนิดเดียว หรือปลูกไม่กี่อย่างในแปลง ถ้าเราปลูกหลายๆอย่างเนี่ยมันลดความเสี่ยงในเรื่องรายได้เราได้ ไอ้นี่ได้น้อย แต่อีกอย่างหนึ่งมันได้เยอะ มันก็ถัวถัวกันไป ผสมกันไป นะครับผมเราผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะดีนะครับ เพราะนั้น มันลดความเสี่ยงในเรื่องรายได้ในการทำเกษตร เพราะนั้นการปลูกผสมผสานเนี่ย มันมีข้อดีหลายชนิดหลายอย่าง เราเหนื่อยไม่มาก แล้วการเลือกพืชที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือว่า พืชชนิดนั้นๆเนี่ยที่เราเอามาปลูกเนี่ยมันต้องดูแลง่าย การดูแลง่ายเนี่ย ใช้ปุ๋ยน้อย ใช้น้ำน้อย ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง หรือใช้ยาฆ่าแมลงน้อย นี่คือการดูแลง่าย พืชที่ผมปลูกเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นพืชพื้นเมือง พืชพื้นเมืองที่คนมองข้าม พืชพื้นเมือง ข้อดีของมันก็คือว่ามันทนแล้ง ทนน้ำท่วม แล้งเท่าไหร่ต้นไม้ก็ไม่ตาย ท่วมยังไงน้ำก็เอ่อต้นไม้ก็ไม่ตาย นี่คือข้อดีของมันนะครับผม ถ้าเราไปเลือกพืชตามกระแสโดยที่เราไม่รู้นิสัยของพืชชนิดนั้น ปลูกมะม่วงเนี่ยน้ำท่วม ตายนะครับผมต้นมะม่วงตายนะครับ ปลูกทุเรียน ช่วงหน้าแล้งเนี่ย ขาดน้ำทุเรียนยืนต้นตายนะครับผม พืชหลายๆอย่างขนุนก็เหมือนกัน ขนุนเนี่ยถ้าแล้งจัดๆเราไม่ให้น้ำมันเนี่ยเราปล่อยให้มันยืนต้นเนี่ยมันยืนต้นตายได้สำหรับขนุน เพราะนั้นเราต้องรู้นะครับผมว่า พืชแต่ละชนิด มันทนแล้งทนน้ำท่วม มันได้ผลผลิตยังไงออกผลผลิตตอนไหนเนี่ยคือเรื่องราวที่ต้องรู้ก็มาฝากกันไว้นะครับผมสำหรับ การวางแผนที่จะปลูกพืชนะครับผมพืชพืชทุกชนิดนะครับผมมันดีมันมีข้อดีข้อเสีย พืชที่ผมแนะนำไปสี่ห้าอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง รายได้มันอยู่ในระดับปานกลางจนถึงในขั้นดีมากนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครนึกอะไรไม่ออกเนี่ยจะปลูกเลียนแบบผมเนี่ยไม่ว่ากันตามสบายเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้ความรู้กันบ้างนะครับผมนิดๆไม่มากก็น้อย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดแชร์และช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ